เนี่ยเมื่อคืนผมจะเล่าอะไรให้ฟังตอนเวลาประมาณสักตีหนึ่งตีสองอ่ะทุกคนลองฟังนะแม่งมีเสียงแบบนี้ตลอดเลยเว้ย เนี่ยเสียงแบบนี้ทั้งคืนผมคิดว่าผมหลอนเว้ยผมคิดว่าเฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรแบบนี้ได้ไงผมเปิดเฟซมาผมได้ยินเสียงนี้เลยอะมันคืออะไรทุกคนตอบผมทีดิทุกคนตอบผมทีผมงงเสียงอย่างเงี้ยทั้งคืนเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเปิดให้ฟังอีกทีนะ งงไหมงงไหมครับมาในรูปแบบพิมพ์เมื่อคืนน่ะผมโทรไปหาพี่แจ็ค The Ghost เรดิอู้ ผมโทรมาหาเลยคุณแจ็คก็ตอบสวัสดีครับคุณกิตครับวันนี้จะมาเล่าอะไรให้พี่แจ็คฟังครับผมก็สวัสดีครับพี่แจ็คนะวันนี้ผมเดอะกิตนะจะมาโทรมาเล่านะครับผมเพิ่งเจอประสบการณ์สดๆร้อนๆเลยครับพี่แจ็คเรื่องราวเป็นยังไงครับน้องกิตไหนลองเล่าพี่แจ็คฟังหน่อยซิคืนหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วผมเนี่ยได้นั่งดูฟุตบอลอยู่นะครับแล้วก็มีทีมอาร์เจนตินาเตะกับฝรั่งเศส นะก็เป็นทางอาร์เจนตินาที่ชนะและได้แชมป์ฟุตบอลโลกไป คุณแจ็คก็เฮ้ย จริงปะเนี่ย โหพี่แจ็คก็พูดกับผมมาผมก็ตอบกับพี่แจ็คเลยใช่ครับพี่เป็นอย่างนั้นเลยอาร์เจนตินาชนะฝรั่งเศสได้นะครับตอนแรกเกือบจะแพ้แล้วพี่แม่งมีบทพลิกพักพลิกพักกันไปสุดท้ายอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกตอนนั้นนะครับทุกคนในโลกต่างมองเป็นเสียงเดียวกันว่าเมสซี่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์นะผมก็เล่าฟังไปนี่ครับพี่แต่เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ในขณะที่ผมกำลังดูการประกาศรางวัลบัลลงดอร์นะครับผมได้ยินเสียงนี้เลยครับพี่แจ็ค ผมเนี่ยพอได้ยินเสียงนี้ผมก็ตกใจเฮ้ยเสียงอะไรวะ มันเสียงอะไรครับพี่ งงไงผมอยู่กับแฟนผมก็สะกิดแฟนด้วยแฟนนี่เอ้ยเธอได้ยินเปล่าเสียงแบบเนี้ยเนี่ยเสียงแบบเนี้ย แฟนผมไม่ได้ยินผมก็งงเลยมันเกิดเสียงอะไรขึ้น ผมก็เลยรู้สึกว่าเสียงเนี้ยครับพี่แจ็คมันคือเสียงหมาที่มันร้องครับพี่ พี่แจ็คก็ อุ้ยขนลุกเลย อุ้ยคุณกิตเล่าดีมากอ่ะคุณกิตเล่าดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวมีเรื่องไหนโทรมาเล่าให้พี่ฟังอีกนะได้ครับพี่แจ็คไว้เจอกันใหม่ครับพี่สวัสดีครับ ผมก็เรียบร้อยเลยเนี่ยเดี๋ยวรอดู คุณรอดูเลยหมาร้องชื่อเรื่อง หมาร้อง The Ghost Radio ไปดูครับรอดูเลย คลิปนี้10 ล้านวิวขนลุกทั้งเรื่องโอ้โหเล่าไปขนลุกไปนะฮะแม่งโคตรสุดอ่ะคนดู 40,000 กว่าคนที่ดูสดนะตอนนั้นคือกรี๊ดอ่ะกรี๊ดได้กรี๊ดอ่ะนะครับ ร้องทั้งคืนร้องจริงๆงงมากนี่ยังดีนะที่เจอสายพันธุ์นี้นะครับไปเจออีกสายพันธุ์หนึ่ง ป้น ป้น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 อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นลูกรักฟีฟ่าลูกรักฟีฟ่าลูกรักฟีฟ่าผมก็แบบโอ้ เสียงแบบพวกนี้มันก็จะมีเยอะแบบนี้นิดนึงนะก็แต่ไอคำว่าลูกรักฟีฟ่าเนี่ยผมก็อยากไปสะกิดบอกเขานี่นะพี่รางวัลบัลลงดอร์มันแยกกับฟีฟ่ามาตั้งแต่15แล้วพี่มันหลายปีแล้วอะ พี่มันไม่ได้รวมกันไงพี่ นึกออกไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับบัลลงดอร์แล้วพี่ฟีฟ่านะ มันแยกกันแล้วอะคือสิ่งที่พี่ทำอยู่อะ มันดูโง่ครับผมก็เลยคือง่ายๆไอ้พวกที่แบบพูดว่า